วันนี้เรามาดู Self Care กันบ้างนะคะ ไม่ได้เปิด deck นี้นานแล้ว สิ่งที่คุณต้องให้ความสนใจนะคะ กับการดูแลตัวเองช่วงนี้คืออะไรบ้าง อุ๊ย เตรียมตัวนะคะ ส่วนอาจจะมีการ plan การเดินทางไปท่องเที่ยว หลายคนมีโอกาสได้เดินทาง อาจจะไม่ได้ตั้งใจไป แต่ช่วงก็มีการ plan vacation วางแผนวันหยุดค่ะ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีวันหยุดก็หาเวลาที่จะหยุดที่จะพักผ่อนบ้างนะคะเดินทางบ้างท่องเที่ยวบ้าง ไม่ผิดอะไรอนุญาตตัวเองบ้างนะคะ <laughs> อุ๊ย Sign with the moon นะคะช่วงนี้เหมือน intuition นะ พลังงานของแบบภายในของคุณกำลังกระตุ้นบางอย่างนะคะ ในเรื่องของ Circle ของ The Moon ขึ้นมา หลายคนช่วงนี้รู้สึกว่ามีในเรื่องของแบบนะ มันเป็นในเรื่องของ intuition นะคะ การสมดุลในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองเยอะๆหน่อยอะนะคะบางคนช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากจะทำแบบว่าทำ green เหรอ green food clean food <laughs> green food ว่าซั่นช่วงทำอาหารที่เป็นประโยชน์นะคะทำดินเนอร์ให้ตัวเองทำอาหารที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเอง รู้สึกว่ารักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น you are what you eat นะคะ ช่วงนี้ต้องทานอาหารที่แบบว่าบางคนก็จะนับแคลบางคนก็จะแบบว่าทานอาหารที่เป็นประโยชน์หรือควบคุมอาหารน่ะช่วงนี้คุณอาจจะต้องใส่ใจเรื่องนี้ก็ได้เนาะมาดูสิคะไฮไลท์เกี่ยวกับ higher self ของคุณนะ Clear Art นะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่าไม่ใช่สาย art สายแบบว่าศิลป์อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นช่วงที่คุณทำอะไรที่มันมีความครีเอทีฟนะคะ แต่บางคนนะศิลปะมันจะนำพามาซึ่งแบบแรงบันดาลใจหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีการแบบเขียนลงไป คุณจะได้ข้อคิดได้ไอเดีย หรือว่าสร้างสรรค์ศิลปะที่ดีกับคุณมากๆนะคะ ในช่วงเนี้ย อุ๊ย หลายคนนะ <laughs> เลข4 4 4ขึ้นมา อันนี้เซ็กมันเป็น sexual น่าจะเป็นจักระที่2นะคะ อันเนี้ยอาจจะต้อง take care ในเรื่องของจักระที่2นะคะ จักระที่2มันจะเป็นจักระในเรื่องของพลังของความจินตนาการของคุณ หรือว่าในเรื่องของเซ็กอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องของชีวิตของมนุษย์นะเนาะ ซึ่งคุณอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าเคลียร์จักระที่2นะคะ ก็คือในเรื่องของบางคนอาจจะเรื่องนี้นะคะ ที่คุณต้องสมดุลเรื่องนี้ให้ได้ประมาณนี้ อุ้ยตายอายเขิน <laughs> พูดอะไรเนี่ยไปสุดท้ายนะคะ อ่ะ สุดท้าย Self Love ของคุณ Make a Vision Board ค่ะ อันนี้แบบน่าจะรู้จักกันดีแล้วแหละสายพัฒนาตัวเองนะคะ ช่วงนี้อาจจะกลับไปทบทวนนะคะ หรือว่าช่วงนี้อาจจะทำ Dream Board ของคุณขึ้นมาใหม่ หรือว่าสร้างแบบ vision นะคะ ในเรื่องของ เป้าหมายในชีวิตของคุณอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ นี่แหละ เป็นแบบ Self Care ของคุณในช่วงนี้ ขอให้คุณโชคดีค่ะ love love ค่ะ